ภูสิทธิ์เสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับ ต้องแก้ไขแล้วครับลูกนี้ แม่แล้วแก้ดีด้วยครับ ลูกนี้นี่ยกมาให้นะบอลนะเข้าเน็ตไปแล้วนะครับ แต่ทำได้ครับอัศนพันธ์
จังหวะตีแก้ไขค่ะของทางอัศนพันธ์ค่ะ สุภชัยนี่ยกมานี่ชิดตะข่ายค่ะแต่ว่าทิศทางบอลค่อนข้างดีค่ะอัศนพันธ์
เลือกตีวางไปมุมตรงนะครับ
ค่ะ
ลูกนี้จ่ายมาด้านหน้าแล้วกดฝังเลยครับจังหวะเข้ามาตีของกดินารอฟครับเลือกตีฉีกลูกนี้สวยจริงๆครับ
ดูอีกครั้งค่ะจังหวะตีค่ะ ด้วยความสูงด้วยแล้วนะคะจังหวะน้ำหนัก ทิศทางได้ทุกอย่างเลยค่ะกดีนารอฟ
ครับ เราลงมาเสิร์ฟครับกดินารอฟ แรกดีครับ จ่ายมาลูกนี้ตี พยายามจะรับแล้วครับเอาไม่ขึ้นครับ ทางฝั่งของไดมอนด์ฟูดจังหวะขึ้นตีหัวเสาของอัศนพันธ์นะครับ
อีกครั้งค่ะ ตีด้านในค่ะตีฉีกเข้าด้านในค่ะสนพันธ์
คะแนนเนี่ย16-17นะครับ
ไม่ห่างกันเลยนะ
ครับ เบียดกันมาตั้งแต่ต้นเซตนะครับ ชนะทิพย์ครับเสิร์ฟ จ่ายมา3 เมตรหลังตีลูกนี้โอ้โหโดนบล็อกเต็มๆเลยครับ มาแล้วมาได้ช่วงนี้นี่แต้มมาเท่ากันแล้วครับ โอ้โหเจอบล็อกคู่ของทางด้านกอกูดคาบาน่าครับ3 เมตรหลังของภูสิทธิ์ครับ
โดนทางฉัตรมงคลค่ะทางฝั่งของภูสิทธิ์
ครับ
นานๆจะเห็นภูสิทธิ์ตีติดบล็อกนะ
โอ้โหมาลูกนี้นี่ จังหวะดีมากครับบล็อกของฉัตรมงคล
ค่ะ
เสิร์ฟมา จ่ายมาลูกนี้ตีโดนบล็อกเซฟได้ครับเอาละครับได้รุกครับกอกูดแล้วตีลูกนี้เรียบร้อยครับ ทำ counter attack ได้ยอดเยี่ยมครับ ฝั่งของกอกูดคาบาน่า เป็นอัศนพันธ์นะครับตีโดน